วันนี้ผมจะมาทำตามคนในเกมมัน ไม่รู้จะเป็นยังไงปะไปดูกัน ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าแฟนคลับในเกม Free Fire ของผมนี่ต้องรู้สึกแบบดีมากๆ จนแม่งจนเจอซูมาก็แทบจะต้องอันนี้ซะอีก จนแม่งพอเจอแล้ว พอเจอซูแล้วทำให้กูแม่ง ตอนนี้กูเจอซูแล้ว เวลากูเจอซูนะทำให้กูต้องพูดว่า
ไอ้วัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ผมจะรู้สึกประมาณนี้แหละ เวลากูพูดนะกูจะเจออะไรนี้ทุกครั้งที่กูมาจะเป็นนี่ด้วย ถึงจังหวะนี้ผมพยายามมานี่ซะอีก แล้วแม่งลูกพี่กูไม่งยังเสือกตายแล้วตอนเป็นเสือกชอบเป็นเสืออะไรอีก เป็นเสือเลยอีเสืออีก แล้วเป็นอีอะไรก็แบบนี้ไม่รู้อะไร จนกูจะเจอซูแล้ว
ไอ้วัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
สิ่งที่พูดมาทั้งชีวิตทำให้กูแม่งเฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะเทกูจะต้องนี้ซะอีก เดี๋ยวนะยังไม่ทันโม้จบเลยจะมาฆ่ากูซะงั้นไม่มันที่ถ้าคนที่โม้ไม่จบอะยังไม่ได้แล้วนี่ก็เราก็ได้คะแนนแรกไป แม่งกูแทบนึกว่าได้ดีซะอีก <laughs> จนทำแบบจนทำแบบต้องทำเป็น exclusive แล้วก็แม่ง กูว่าเลยจน จน เอฟ ซี ต้องมาพูด
ขอเพลงหน่อย
จนกูก็เปิดให้เลย เป็นสิ่งแบบนี้ทำให้กูไม่ต้องอัพ เอฟ ซี ต้องคือเปิดเพลงหน่อยเอาไปกูยังจะตายดิตัวที จนนี้แม่งแต่แรกจะทำให้กูเนี่ยนี่ซะอีก ตอนนี้ตอนนี้ เอฟ ซี ผมก็แทบว่าใครต้องขอเพลงหน่อยโอ้โหถ้าเป็นแบบนี้ดีซะอีก แม่งกับแดกูซะงั้นอ้าวมึงแดกูวะ แม่งทำ ทำให้มันแล้ว แล้วซูมก็มันก็แอบจนแม่งกูต้องกลับใจให้กูนอนไม่ได้ไม่ได้ กูแม่งทำเลือดมาแล้วนี่ซะก่อน ตอนนี้กูอะไรมาบุกธรรมดาได้แล้ว มันกูไม่บุกนะถึงแม้กูยังถึงแม้กูจะโม้จบแล้วแต่แต่แต่ก็ช้าไป ถึงจังหวะนี้กูไม่พยายามที่ต้องวันนี้ให้ได้แต่กูมาทำไม่หน่อยทางป้อมตอนนี้กูมาที่หอดูดาวแต่กลับไปตรงมันไปกันที่สิ โถไอ้โบที่ทำให้กูเป็นตัวน้องเสือกอีกแล้วแต่ไอ้โบ้ไอ้โง่สิ ไม่ทำให้กูไม่ยังยังเสือก จนกูไม่งแทบไปก่อนเราไม่ได้มาอะไร จนกูไม่งเลยเริ่มบ้ามาไปหน่อย จังหวะนี้ผมไม่แต่เกมเอาอีกต้องต้องต้องมีอะไรมาแรงแน่ๆจนจังหวะนี้กูต้องแอบกูก็ต้องแอบต้องหาที่แอบ แล้วมันก็จะมาฆ่ากูไม่ได้เลย แม่งกูรู้แล้วว่าที่แอบที่ไหนมันมีดี ถึงจังหวะนี้แม่งก็พยายามมานี่ซะอีกไอ้ตัวตอนนี้แม่งก็ยังจะประเสือ ประคับประเสือหรือประคับประเสือแม่งแล้วกูก็ยิงไปทีหนึ่ง จน จนยิงที่ตอนนี้มันก็ตายลงจนกูต้องพูด
ไอ้หมอฮะไม่ได้แดกผมหรอก
ก็เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ได้แดกกูเพราะยังไงก็เถอะกูอะกำลังมีพระพุทธรูป สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า องค์โดยการทำให้มีเดี๋ยวนี้นานนี่ซะอีกจนกูแบบแทบ <coughs> จนกูต้องจนกูต้องรีบไปฆ่าออสเตรเลียเพื่อจับคนที่ใช้ปืนเถื่อน กูว่าเลยฝั่งศัตรูมันจะแอบใช้ปืนเถื่อนแน่ๆกูเลย กูก็เลยต้องฆ่ามันกูเลยต้องพยายามฆ่ามัน แต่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 ถ้ากูมาไม่ทันนะแม่งขอให้มึงบีบมันบีบด้วยคนเถอะ แค่นี้กูจะไปแช่งมัน ว่าขอให้มึงบีบมันบีบมันซะขอให้มึงบีบมันบีบมันขอให้มึงบีบมันบีบมัน ขอให้มึงบีบมันบีบมันขอให้วงบีบมันบีบมันขอให้วงบีบมันบีบมัน ไม่รู้ได้เป็นตามที่หวังไหม ขอให้วงบีบมันบีบมัน ขอให้วงบีบมันบีบมันจริงแล้วมันไปตามที่หวังวงบีบก็บีบมัน จนตอนนี้กูแทบว่ากูอยากเปิดเพลงอีกโอเค music มา มึงอยู่ไหนมึงออกมาเดี๋ยวนี้ กูว่าแหละมึงแอบไปทำอะไรมาตอนมึงแม่งยังจะเมาโดนแบนยังจะไปเสือกมันเมาเหล้ามึงไปรถเบนซ์ดูนะแม่งไฟตรงข้ามตอนนี้แม่งอยู่ไหนวะท่านกูว่าแม่งแปลกแปลกๆนะที่มึง มูจะซุ่มซ่ามอยู่ได้โอ้โหแม่งออกมาสักที
ไอ้วัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ถึงจังหวะนี้ผมพยายามจะพยายามมากๆแต่กูกลับไม่ยอมรู้นิสัยแล้วก็จะมาพยายามนี่ก็ไม่ยอมแพ้ด้วย ถึงกูแม่งจะลงกระลากมะม่วงอันนี้มากๆแต่กูก็โม้จบแล้วจนนี่สิ แต่ก็ชนะเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยจนตอนนี้กูอยากพูดว่า
ไอ้หมอฮะไม่ได้แดกผมหรอก